เลยเหรอ
โอ้ ใส่ไปแล้ว
เออ เนี่ย ไอ้เกิดปี๋เหรอ 16 เนี่ย แสลม สัปเหร่อมันได้มันออกไอ้ผ่อกั๋นเนี่ย เนาะ เนาะ สะบอกเนาะ เนี่ย แต่ว่าเปิ้นบ่เป๋นนะ ต๋ำแหน่งนี้ปฐมจะธรรมดานะ บอกก่อนสัปเหร่อเนี่ย คนดีมันจะเป๋นได้นะ บอกไว้ก่อน
ที่ไม่ต้องการเลย
เนี่ยแหละ แล้วแป้งเหรอ แป้งเหรอ 700,000
แป้งสาว 700,000
เนี่ยแหละเหรอ นี่ เอาอะ ปอนด์ต่อปอนด์อะ เนี่ย อันนี้ค่ายหยังเหรอ อันนี้ค่ายหยัง ฮะ
รู้จักอะ
เนี่ยนี่ ป๊อกนี่นะ ป๊อกต่อป๊อก บอกเอาก่อน ปอนด์ต่อปอนด์ก็แสลมเอาเหรอ
เออ ก้านเอา
มันต่อน้ำหนักคือว่า
เออ ก้านอะ
ก้านกะ เนาะ แหลม เนาะ แลกมืดก็ได้เนาะ
แลก
อันนั้นมันค่ายเจ๊ยุพินนะ
เออ
อันนี้ค่ายหยัง หึ
อันนี้
เพชรบุญตากะ นี่ พอกะ
มาแล้ว มาแล้ว
ฮะ มันจะค่ายนี่กะ
มาแล้ว
รับรอง โอ้ สตาร์รับรองค่าย เข้าค่ายมันได้เด้อ นี่นี่
มาแล้ว
เอาค่ายไหน
สามแยก
ค่ายสามแยกเนาะ สามแยกได้ออกเนาะ
สามแยกได้ออก
แล้วสมชายไหน สมชายตี้ว่าเป้งๆ อะ ไอ้ว่าตี้ว่าเนาะ ปอนด์ต่อปอนด์อะ
เพชรเมน เพชรเมน
เออ เพชรเมนนะ แล้วสมชายไหนเนี่ย หึ สมชายอะ สมชายไหน เอามาแล้วอะ เออ เออ
เพชรสามแยกอะ
เอากวางตั้งจนนี่เหรอ
<laughs>
เรา